อย่าทั้งหมด
ลืมตั้งมา กินด้วยได้ไหมโอ้ย
มาวันนี้เราจะ ขุนข้าว เจ้าเงินเจ้าทองได้อาหารพิเศษมาวันนี้ นั่นก็คือ อะไรนะ
ไก่สับ
ไปไกลแท้
ที่นอนเอา
ต้องมานี่
นะ
ไป
ขุน
ไม่ได้เลย
โอ้ได้อาหารพิเศษนะวันนี้ ไก่ทอดจากตลาดนัดโดยเฉพาะเลยนู่น
ว้าว
ว้าว
กินแกงหมาครับพ่อหึ
ดูฐานถือกล้อง
หยาบ
เอา ขุน ขุนให้ขุนพ่อขุนให้ โนดูดูดู ยืนรอเลยดูนี่ นั่น
นั่งนั่งเนาะนั่งเนาะ
อีก เนียนๆก็นั่นเลยไหมให้มันโอ้โหไม่เห็นเม็ดเข่าเลยให้มัน
ฮะ
นั่นไปดูดู ทำไมเข้ามาในบ้านวันนี้ใครได้รับอนุญาตจากใครนี่ อย่าวุ่นวายกันน้องนะ ไปใช้ได้
เอา
ไปครู
เห็น
พ่อไปไหนอะ
พ่อมากินข้าวไหม
นี่ยัง
พ่อมา
ตองเอ้ย
พ่อมากินข้าวไหม
ไปนั่งรอสอนมัน
มานี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งรอนั่งลง ต่อไปนี้เขาจะขุนกันแล้วนะ ไม่ใช่พ่อขุนแล้วนะ
นั่งลง
พี่
นั่งลง
นั่งลงก่อน
ซิด
มานั่งลงโองมา
หมาไม่นั่งแต่แมวนั่งนะ
นั่งลง
นั่งลง
ซิดดาว
พ่อมีองครักษ์
นั่งลง พ่อบอกให้นั่ง
นั่งลงสิ
นั่งลง นั่งลง
ทองเงิน
เงินทองนั่งลง
ยังมึนตึบ มึนตึบอยู่
นั่งลงเร็วทอง
นั่งลง
อุ้ยมีข้าวอยู่ในเล็บ
ครั้งแรกต้องสอน นั่งลง
นั่งลงว้าว นั่งลง
นั่งลง ยังไม่นั่งเลย นั่งลงไหม
โอ้ย
นั่งลงไหมนั่งลงไหมนั่งลง
อย่ารุนแรง
โน่
ใจเย็นๆไว้
อืม
อุ้ย
เข้ากันเฉยเลย
เอาออก
นั่งเฝ้ามัน
มีแมวสองตัว
นะว่าไง ตอบตอบตอนนี้ต้องนั่งเฝ้าครับ ไม่เฝ้าไม่ได้
ใช่ไม่บอกไม่ได้จริง
โอ้ยเนาะ มันไม่ใช่เนาะมันไม่ใช่นุชเนาะ ถ่ายยาก ระบบไม่ให้
โอ้ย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 
ต่อไปใครจะขุนสองตัวนี้เขานี่
โอ้ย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 
ฮะ
โอเคดูละ เงียว
นี่
ไปเอารถพ่วงดิ
เอส
เอเอ็มมาหมา
เอสมาพี่ทอง
เอ้ยไอเงินอ่ะ มันกำลังเคี้ยวกระดูกอยู่ เตะหน้าหมาด้วยนะ
เอสมา มันแปลก เอาซะเบื่อเลย นี่ รีวิวเคบับ แล้วพี่บอกเขาว่าไม่เผ็ดนะทำไมมันดูเผ็ดๆวะ กินอิ่มแล้วก็ล้างจาน
ไม่พูดไม่
กินอิ่มแล้วก็ล้างจาน
กินด้วย
มา
สัตว์
หืม
อร่อยอะ ขออีกดิ
หืม กินกระดาษ เคบับเคไซ ใครจะมา ดู มีคนแย่งกัน เงินรับบทระเบิลระเบิล อือหือ
หมดจาน